จริงๆ แล้วสมัยเนี้ยนะครับ ผมคิดว่าไอ้ฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอเป็น CPU หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ผมว่ามันนำการเล่นเกมนำซอฟต์แวร์ไปไกลนะ เพราะว่าคือถ้าคุณเลือกซื้อการ์ดจอตัวท็อปสักตัวเนี่ย ผมคิดว่าคุณสามารถเล่นเกมปรับสุดไปได้อีกยาวๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าไอ้เกมที่เปิดตัวใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับ วันนี้มาคุยกันขำๆนะครับ ผมไปเห็นไอ้ spec PC requirements ที่โผล่มาของ The Last of Us บน PC เนี่ยครับ ไอ้จริง ๆ แล้ว The Last of Us เนี่ยมันเป็นซีรีส์ของเกมที่เป็น PlayStation Exclusive นะครับ ก็อย่างที่บอกไปอะครับ เพราะว่ามันแบบพัฒนาโดย PlayStation Studio นะครับ พอเป็น PlayStation 5 เนี่ย คุณจะเล่นยังไงก็เล่นไปเถอะนะครับ 4K 60 สบายๆ กับราคาที่แบบ PlayStation 5 ครับ เท่าไหร่ก็ลองไปดูกันนะครับ จะ resale หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็คงไม่ได้แพงเท่ากับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ประเด็นก็คือเนี่ยฮะ System Requirements ที่โผล่ออกมาของไอตัวเกมเนี่ยฮะ ก่อนที่ว่ามันจะวางขายวันที่ 28 นะครับ เราได้เห็นแล้วว่าคุณเนี่ยต้องมีคอมที่แรงระดับไหน ถึงจะสามารถเล่นเกมนี้แบบปรับสุดได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่รุ่นเริ่มต้นก่อนเลย แล้วค่อยๆ ไปแบบ soft ๆแล้วค่อยไปถึงอะไรที่เราตกใจกันนะครับ อันแรกนะครับ 720p 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าบาปกรรมมากนะครับ 720p มันไม่มีแล้วนะครับ จอ 720p แล้วก็ 30 เฟรมต่อวินาทีนี่คือแบบลงมาอีก 1 เฟรมก็กระตุกแล้วครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น minimum จริงๆสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นโดยที่เล่นนะครับ ไม่ได้เล่นโดยที่ดีนะครับ ก็อันนี้คุณต้องใช้ CPU Ryzen 5 1500X หรือว่า Intel 4770K Core i7 นะครับ โอ้ นี่รหัส K กลายเป็น minimum แล้วเหรอแต่ก็ว่าไม่ได้ Gen 4 Gen 4 ว่าไปแล้วกันนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ ต้องเป็น Radeon RX 470 หรือว่า GeForce GTX 970 นะครับ โอ้ อันนี้ก็นะก็การ์ดจอที่เคยเป็นเรือเกือบเรือธงสมัยก่อนนะครับ 970 ก็กลายเป็น minimum requirement ไปแล้ว แต่ก็ไม่แปลกนะครับ แต่มัน 720p นี่สิ และก็แรมที่ต้องการใช้นะครับ เริ่มต้นที่ 16 GB นะครับ เดี๋ยวนี้แรม 8 ไม่พอแล้วนะครับสำหรับคนเล่นเกมบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการจะขยับขึ้นมานะ ต้องการจะเล่นให้มันเป็นแบบมนุษย์คนขึ้นมาหน่อย แบบเล่นให้มันแบบเล่นจริงๆนะครับ ก็ต้องเป็นสเปคนี้นะครับ 60 เฟรม 1080p นะครับ คือ Full HD ปรับ High นะครับ เมื่อกี้ 30 เฟรม 720 ปรับ Low นะครับ อันนี้คุณต้องได้ CPU Ryzen 5 3600X นะครับ แล้วก็ Core i7 8700 นะครับ ฮะ i7 Gen 8 นี่ได้แค่ Full HD 60 เฟรมเหรอ ส่วนการ์ดจอนะครับ ต้องเป็น Radeon RX 5800 XT หรือว่า 6600 XT นะครับ ฝั่งเขียวก็จะเป็น 2070 Super 3060 นะครับ อันนี้ก็โอเค ถือว่าพอรับได้นะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ 2K 60 นะครับ ต้องเป็น CPU Ryzen 5 5600X Core i7 9700K นะครับ อันนี้ Gen 9 K Series นะครับ แล้วก็การ์ดจอต้องเป็น RX 6750 XT หรือว่า GeForce RTX 2080 Ti แล้วก็ RAM ขยับขึ้นมาเป็น 32 กิกนะครับ อันนี้ 2K 60 นะครับ เดี๋ยวแทนมาดูอันสุดท้ายนะฮะ 4K 60 นะครับ คุณต้องการ Ryzen 9 5900X หรือว่า i5 12600K นะครับ อันนี้เป็นรหัส K ของเจนที่แล้วเองนะ และการ์ดจอต้องเป็น 7900 XT และ GeForce RTX 4080 นะครับ สรุปง่ายๆเลย เกมสมัยนี้ถ้าคุณอยากจะปรับภาพ detail อะไรสูงสุดนะครับ คุณต้องซื้อการ์ดจอที่ราคาแบบ 50,000 บาทบวกลบนะครับ อันนี้ก็คือแบบ RTX 4080 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ที่จึงสามารถปรับสุดได้แบบ native นะครับ AMD ก็ไม่ได้นะ AMD 790 XT เนี่ยเขาวงเล็บมาว่า มันต้องเป็น FSR Quality หรือว่าเป็นFidelity Super Resolution เป็นการ upscale นะครับ ไม่สามารถ run native ได้ที่ 60 เฟรม 4K แต่ว่าของ NVIDIA สามารถทำได้เพียงแค่การ์ดจอคุณต้องเป็น 4080 ขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ ส่วน Hard Disk SSD ที่ได้มาเนี่ยฮาร์ดดิสก์ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ต้องเป็น SSD เท่านั้นนะครับ 100 กิกะไบต์เป็นพื้นที่ขั้นเริ่มต้นนะครับฟังแล้ว ท้อใจเลยนะครับ สมัยก่อนนี่คือแบบคอมแบบ 30,000 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถเล่นเกมปรับสุดได้แทบทุกเกมเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้แค่การ์ดจออย่างเดียวนะ 50,000 บาทนะครับ ยังไม่รวม CPU Memory Mainboard ที่แต่ละตัวเดี๋ยวนี้แพงยกแผงเลยก็ว่ากันได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกกันเลยนะครับว่าไอ้เกม The Last of Us เนี่ยฮะ ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเป็น PlayStation Exclusive นะครับ ตอนนี้มันก็ยังเป็น PlayStation Exclusive อยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณอยากจะเล่นแบบนับเม็ดเงินต่อประสิทธิภาพในการเล่น 4K 60 แล้วเนี่ยฮะ คอมพิวเตอร์เนี่ย PC แย่มากๆนะครับ ประมาณว่า Sony เหมือนแบบเขาตั้งใจจะทำสเปคออกมาแบบนี้เพื่อที่จะให้ PlayStation ดูทรงพลัง ดูคุ้มค่า ในขณะที่ PC มันดูแย่หรือเปล่า ดูไม่คุ้มเลยหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นไปได้จริงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ ภาพที่หลุดออกมาตรงนี้สเปคตรงนี้ครับ มันเป็นรายละเอียดจากผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งนะครับที่เอามาลง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะยังไม่ใช่ Official นะครับ แต่ดูจากรูปภาพอะไรต่างๆ ที่เขาทำออกมา The Last of Us Part 1 รายละเอียด Background Available วันที่วันที่นี้ก็ดูเหมือนจะเป็นได้จริงเหมือนกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่ 28 ออกมาเนี่ยประสิทธิภาพของตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่สุดท้ายจริง ๆ แล้วคือไอ้สเปคตรงนี้มันไม่สามารถดูได้ 100%นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ดูเลยนะ System Requirements ไปเล่นจริง frame rate ออกมาเท่าไหร่ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการ optimize อะไรต่างๆ ด้วยนะครับ กรณีนี้แหละครับที่ผมคิดว่าการ optimize สำหรับ PC ในเกม The Last of Us เนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเกมสำหรับ PlayStation เนี่ยฮะ Play เล่นดีนะครับ แต่ PC ถ้าคุณวัดแค่พลังการประมวลผลต่างๆเนี่ยมันแรงกว่า Play อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคือถ้า frame rate ออกมาได้แค่ประมาณ 4K 60 เท่านี้ก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ว่าตัวเกมเนี่ยมัน port มาไม่ค่อยดีนะครับ อย่างไรก็ตามในอนาคตเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีเกมแบบนี้ออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ากลายเป็นว่าคุณอยากปรับสุดต้องซื้อการ์ดจอ 50,000 ขึ้นไปเนี่ยบอกกันเลยนะครับว่าตลาด PC อยู่ในขาลงแน่เพราะว่ามันไม่คุ้มซะเลย